สวัสดีแฟนๆสิงห์สนามทีเด็ดบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมเฮียเผือกนะครับก็วันนี้ฟุตบอลที่น่าสนใจเนี่ยมีอยู่หนึ่งคู่ที่ผมคัดมานะครับเรอัลมาดริดจะเจอกับเชลซีในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายเกมแรกนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยฝาก กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับสิงห์สนามทีเด็ดบอลนะครับกด subscribe แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยกระดิ่งนะครับลงคลิปปุ๊บทุกท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ มาดูความพร้อมของทั้งฝั่งราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก่อนเลยนะครับเกมล่าสุดพวกเขาแพ้ในเกมลีกและเป็นการแพ้คาบ้านด้วยนะครับแพ้ต่อ บี อาร์ เอล สองประตูต่อสามก็เกมนั้นสนุกสุดมันเลยส่วนรายการนี้นะครับผ่านเข้ามาสู่รอบแปดทีมได้ด้วยการถล่มลิเวอร์พูลด้วยสกอร์รวมหกประตูต่อสองถือว่าฟอร์มสุดยอดนะครับรายการนี้พวกเขาก็เป็นเจ้ายุโรปอยู่แล้วด้วย เรอัลมาดริดนะครับของคาร์โลอันเชลติเกมนี้ไม่มีฟอรองเมนดี้แบ็กซ้ายตัวเก่งเพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ส่วนตัวอื่นเนี่ยถือว่าพร้อมลงสนามเลยนะครับ สี่ สาม สาม ของราชันชุดขาวนะครับเอแดมิลิเตาอันโตนิโอลูริเกอร์ได้เจอทีมเก่านะครับมีลูก้าโมดริชเอดูอาร์โดกามาวิงกาโทนี่โครสนะครับแล้วก็คู่หูกองหน้าเป็น เวเนซิอุสจูเนียร์กับคาริมเบนเซม่า ส่วนฝั่งเชลซีนะครับผู้มาเยือนก็เพิ่งแต่งตั้งแฟรงค์ลัมพาร์ดนะครับเป็นกุนซือแล้วก็ประเดิมเกมแรกไปแล้วนะครับซึ่งเกมแรกของพวกเขาเนี่ยบุกไปแพ้วูฟศูนย์ประตูต่อหนึ่งไม่ชนะใครมาสี่เกมถือว่าอาการหนักพอสมควรนะครับ แลมพาร์ดเกมนี้นะครับก็ระบบ สี่ สาม สาม นะครับนำมาโดยเกปาอาริซาบาลาก้านะครับมีลิสเจมเวสซี่โฟฟาน่านะครับคาริดูคูลิบาลี มาเตโอโควาซิชนะครับเอ็นโกโลกองเต้ เอนโซเฟอร์นันเดสนะครับคายฮาแวร์ตและชัวฟิลิกส์ข่าวดีนะครับมีข่าวดีก็คือ เมสันเมาส์นะครับก็ผมมองว่าน่าจะมีส่วนร่วมในเกมนี้แต่อาจจะเป็นสำรองไปก่อนนะครับก็ฟิตกลับมาลงสนามได้แล้ว นะครับก็คู่นี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า คือท่านวัดกันจากฟอร์มเนี่ยโอเคมาดริดนะครับล่าสุดไปพลาดแต่ว่าถ้าวัดจากฟอร์มโดยรวมเนี่ย เชลซีถือว่าการลำบากนะครับแล้วก็มาเยือนซานติอาโกบาร์นาบิวอีกผมว่าลำบากมากที่ จะเสมอหรือชนะออกไปนะครับต้องเรียนกันตามตรงผมมองว่าเกมนี้มาดริดที่เล่นในบ้านเนี่ยได้เปรียบอยู่มหาศาลเลยนะครับหนึ่งเลยผมว่าขุมกำลังเนี่ยดูดีกว่านะครับแล้วก็แน่นอนว่ามาดริดเนี่ยเล่นบอลยุโรปเนี่ยดีมากๆแล้วก็เน้นมากๆรอบที่แล้วก็เพิ่ง ตบทีมจากอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลมาหกประตูต่อสองด้วยกันเกมนี้นะครับมีสิทธิ์สกอร์ขาดนะครับก็ ผมว่าก็อย่างน้อยก็ต้องมีผลต่างสองประตูนะครับสกอร์ที่คาดนะครับผมมองว่าราชันชุดขาวจะเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับก็ฝากเอาไว้หนึ่งคู่ในค่ำคืนวันนี้สวัสดีครับ